รอผักกาดสุกก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาใส่ส้มมะขามเนาะ ตามด้วยส้มมะขามเปียกเจ้า กระเทียมเหลืองหอมแล้วนะเจ้า นี่ก็ได้จอผักกาดตีแสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกันเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้านอมพาเข้าครัวนะเจ้า ทำจอผักกาด จอผักกาดเป็นเมนูอาหารเหนือทางบ้านเฮานะเจ้า ก็มีผักกาดจ้อนผักกวางตุ้งดอกยอดงามๆเลยนะเจ้า ป้ายังบ่ได้เด็ดเตือนะเจ้า แล้วก็มีกระดูกหมูซี่โครงหมูนะเจ้า เครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะเจ้า มีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม กระเทียมนี่เยอะหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวป้าจะแบ่งไว้เจียวตัวเนาะ แล้วก็เกลือ กะปิ ซุปก้อนนะเจ้า อันนี้เป็นถั่วเน่าแผ่นนะเจ้า อันนี้ป้าเอาไปย่างไฟมาแล้วนะเจ้า แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำปลา แล้วก็ชูรสนะเจ้า อันนี้ป้าได้เอามาเตรียมไว้นะเจ้า ถ้ารสชาติมันพอดีนะเจ้า อร่อยก็บ่ต้องได้เติมนะเจ้า เดี๋ยวป้าเอาหมูไปต้มแล้วก็เด็ดผัก แล้วค่อยมาตำกระเทียมหอมแดงกันนะเจ้า ไปเจ้า คนในบ้านหิวข้าวแล้วเนาะ ไปลงมือทำกันเลยเจ้า จุดไฟตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป พอน้ำร้อนก็เอาหมูลงไปต้มก่อนนะเจ้า แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาช้อนฟองเนาะ ต้มหมูไว้ตรงนี้ก่อนนะเจ้า มาเด็ดผักก่อนนะเจ้า ช่วงนี้บ้านเฮาอากาศหนาวเย็นนะเจ้า ผักอะหยังก็งามนะเจ้า โดยเฉพาะผักกาดจ้อนนะเจ้า ยอดงามงามนะเจ้า ผักกาดจ้อนสามกำมือนะเจ้า ป้าเด็ดแล้วก็ยังได้นักอยู่เหมือนเดิมนะเจ้า เพราะว่าผักยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะเจ้า แทบจะบ่ได้เอาทิ้งเลยนะเจ้า เอากระเทียมมาตำก่อนนะเจ้า กระเทียมนี่เยอะหน่อยนะเจ้า หนึ่งทัพพีเนาะ ตำเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าจะแบ่งเอาไปเจียวนะเจ้า ตักออกเกิ่งนึ่งนะเจ้า แล้วก็หอมแดงนะเจ้า เอาลงไปตำเลยเนาะ แล้วก็กะปินะเจ้า เกิ่งช้อนเนาะ แล้วก็ถั่วเน่าแผ่นนะเจ้า หักลงไปตำเลยเนาะ ตำกับกะปิกระเทียมหอมแดงนี่เลยนะเจ้า อืม หอมขนาด ได้ประมาณนี้นะเจ้า มาดูที่หม้อต้มหมูกันนะเจ้า มีฟองลอยขึ้นนะเจ้า ช้อนฟองทิ้งกันเนาะ ฟองคราบเลือดคราบไขในหมูนะเจ้า ช้อนออกทิ้งก่อนนะเจ้า ซุปก้อนเจ้าใส่ลงไปเลยเนาะ เคี่ยวหมูต้มหมูก็สุกเปื่อยได้ทีแล้วนะเจ้า ใส่เครื่องที่โขลกที่ตำตะกี้นะเจ้าลงไปเลยเนาะ ตักน้ำมาล้างครกก่อนนะเจ้า น้ำล้างครกเจ้าใส่ลงไปเลยเนาะ น้ำปลาเจ้าใส่ลงไปเลยเนาะ ประมาณหนึ่งทัพพี มะขามเปียกค่อยใส่ทีหลังนะเจ้า ผักกาดเจ้าใส่ลงไปเลยเนาะ คนเจ้าคน รอผักกาดสุกก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาใส่ส้มมะขามเนาะ ผักกาดสุกแล้วเนาะ ตามด้วยส้มมะขามเปียกเจ้า ชิมก่อนนะเจ้า อืม ลำเจ้า รสชาติพอดีแล้วเนาะ สุกแล้วเนาะ ปิดไฟเจ้า เดี๋ยวเอากระเทียมมาเจียวก่อนนะเจ้า จุดไฟตั้งกระทะนะเจ้า เทน้ำมันสำหรับผัดลงไปเจ้า เจียวกระเทียมก่อนนะเจ้า แล้วก็ทอดพริกเนาะ กระเทียมเหลืองหอมแล้วนะเจ้า ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะเจ้า ทอดพริกต่อเลยเนาะ พริกทอดประมาณนี้นะเจ้า กระเทียมเจียวเจ้า พริกทอดเจ้า หักใส่ไปเลยเนาะ หอมน่ากินขนาดเลยนะเจ้า มาเจ้าตักเสิร์ฟกันเลยนะเจ้า นี่ก็ได้จอผักกาดที่แสนอร่อยแล้วนะเจ้า โรยกระเทียมเจียวแล้วก็พริกแห้งทอดนะเจ้า น่ากินขนาดเลยนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้านอมด้วยนะเจ้า วันนี้ป้าขอไปกินข้าวก่อน ไว้ปะกันใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า